สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับผมอีกแล้วครับผมกับคำใหญ่มักม่วนครับหรือว่าแซบๆแบบอีสานก็ได้นะครับผมมื้อนี้คือเก่าครับ ผมก็บ่มีหยังหลายครับสิมากินจุเนื้อสดๆเลยครับผมนี่ จุเนื้อสดๆแล้วก็สิมีตับมื้อนี้สิมีตับป่นมานำแด่ครับผม ตับก็หายากยากพี่น้องไปหาซื้อเบิด อันเครื่องในนี่คนก็รู้จักเนาะแนวมันแซ่บเนาะ <laughs> นี่ สามสิบกีบนี่ก็ได้มาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย เบิดว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ย หาซื้อเลาะทีบล้อมแดนก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเอาล่ะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมนำแหน่เด้อครับ เป็นน้องใหม่นะครับผมก็อยากมาสร้างสีสันให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ว่าอาหารอีสานของเรายามกินคันกินเป็นตาแซ่บมันสิเป็นจั่งใด เอาเดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดแจ่วก่อนเด้อครับผม เดี๋ยวผมสิเหยาแจ่วก่อนบัดนี้ เดี๋ยวซอยหอมก่อน เดี๋ยวขวมลงหั่นเด้อล่ะ แจ่วใส่ก่อนครับ ผงชูรสผมก็ใส่แล้วล่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็สิเอาเพลี้ยใส่บัดนี้ครับ เพลี้ยก็ได้มาจากร้านเพิ่นน่ะครับ สดๆเลย อื้อ ขมอำลำ อืม โอ้ย ถุงเดียวนี่ก็เหลือเฟือแล้วพี่น้องผมว่า น้ำลายแตก น้ำลายแตกสวดๆ น้ำปลาใส่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ทิพรสนะครับผม ทิพรส แล้วก็เอาดีใส่นำจักหน่อย ดีก็บ่แม่นได้ดีแท้มาดอก หายาก ซั่วสิได้ดีแท้เขานี่ <laughs> ขาดบ่ได้คือข้าวคั่วครับพี่น้อง ข้าวคั่วบ้านเราคั่วเอาคั่วตำเอานี่มันจั่งหอม ใส่มันข้นข้นจักหน่อยเนาะ อืม นี่ครับ พริกผงอีกจักหน่อยหนึ่ง มันบ่น้อยแล้วไป คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ อื้อ สมอยากบ่น้อ คิดอยากกินหอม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  ออมรอม ออมรอม <laughs> ปะโถพี่น้องเอ้ย อย่าว่าบาป อืม ทั้งขม ทั้งเผ็ด โอ้ย ทั้งเผ็ด ทั้งขม ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ โอ้ย อืม ลองเบิ่งก่อนนะ เป็นจั่งใดนี่ มันสิหวานคือ คือเพิ่นว่าบ่ กินตับบำรุงตับพี่น้อง กินตับบำรุงตับ กินเนื้อบำรุงเนื้อ อืม พี่น้อง อืม ผักเรา อืม ว่าหวาน อืม อันนี้ผมก็ลวกมา ลองชิมเบิ่งลวกเบิ่ง อืม เกินคำบรรยาย อืม สามสิบกีบนำพี่น้อง โอ้ย ความลงนี่เด้อ ความลงข้อยไปเฮ็ดใหม่อีหลีเดะ <laughs> เอา วางไว้นี่ล่ะไปพี่น้องเอ้ย สามสิบกีบตอนนี้พี่น้อง อืม สดอีหลี อืม ตับอีกคำกันนะ อืม หวานจ่วยจ่วย มาเข้าเรื่อง เข้าเรื่องเข้าเนื้อเข้าความกันเด้อบัดนี้ กินไปซอยไป <laughs> เบิดแล้วก็ซอยเบิดแล้วก็ซอย อืม โอ้บ่แม่นเด้อนี่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งได้พอ ย่อยสดๆอยู่น้ำจิ้ม อืม จักปีแล้วเนาะงัวตัวนี้ อืมสู่แขวจึงๆเลยพี่น้องเอ้ย คักๆๆ บริหารแขว มาเด้อมากินนำกัน พี่น้องป้องปายทุกคน อืม ตับหวาน มามามา อืมแซ่บครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ อืม ลวกก็แซ่บดิบก็แซ่บพี่น้อง พันเข้าไป คำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อืม เกินคำบรรยาย บักสองซาวเขาบ่มี ยังเคอร์ฟิวอยู่ อืม เต็มปากเต็มคำ อืม อืม คำฮึบอยู่พี่น้อง คำใหญ่ๆเด้อ อืม แต่แหน่ม่วนเข้าไป ผักชีลาวเรานี่ก็แซ่บ อืมขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตปุดๆปิดๆปัดๆ อืม บ่คาแข้วข้อยเลยผม โอ้ยใกล้สิเบิดแล้วตับหวานข้อยพี่น้องเอ้ยได้น้อยซะเหลือเกินเนาะพี่น้อง อืม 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 พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก อืม อืมมันแซ่บ อืม มันเต็มหนวดข้อยเลยบะ อืม กินบ่เบิดแล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ตับก็คำใหญ่แล้ว อืม สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ กินยามใดก็แซ่บ อืม หอมหลาย หอมป้อมหอมซีเราก็มีเด้อ เอาภาษาหยังเนาะบัดนี้ข้อยอืมเอา บ่เบิดแล้วบ่แล้วคือพี่น้องว่า อืม อืมขออนุญาตเซฟจังหน่อยเนาะอืม อืม อืม ตาดำมากเราเลยพี่น้องเอ้ย สุกน้ำดิบน้ำปนกันไป อืม เดี๋ยวคลิปเนี่ย พ้อกับผมเท่านี้ก่อนนะครับ จั่งใดก็ฝากกดแชร์ กดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับผมหรือว่ากดกระดิ่งกด Subscribe ให้นำนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับที่รับชมครับผมเป็นกำลังใจให้ น้องใหม่นำแหน่เด้อครับผม